สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมชมคุงเช่นเดิมครับ กับ Online Station Scoop ครับสำหรับข่าวของเราในวันนี้ เรียกได้ว่าทางวาวนะครับเซอร์ไพรส์ผู้เล่น Dota 2 จริงๆ เพราะฮีโร่ตัวใหม่อย่าง Marci เปิดให้เล่นแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ใครไม่ได้เล่นนะครับ ไปโหลด patch มาเล่นได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าต้อนรับเทศกาล Halloween Sale นะครับใน Steam ไปด้วยเลยทีเดียวฮะรายละเอียดสกิลของเธอจะเป็นอย่างไรน่าเล่นแค่ไหน เรามาดูกันดีกว่าครับ เบื้องต้นนะครับถ้าดูจากข้อมูลโดยสังเขปที่ทางผู้พัฒนาระบุไว้แล้วเนี่ยกล่าวคือ Marci นั้นเป็นได้ทั้งตัว carry แล้วก็ support เลยครับ ด้วยความสามารถของเธอนะครับที่สกิลเนี่ยออกแนวเป็นตัวเปิดเกมอย่างชัดเจน ซึ่งจากที่แอบไปส่องมาเบื้องต้นแล้วตอนนี้ครับผู้เล่นระดับ pro player หลายคนเนี่ยมักจะหยิบไปยืนตำแหน่ง offlane กันเสียส่วนใหญ่ แต่ก็มีบ้างครับที่ทำตามธรรมเนียมฮีโร่ใหม่นะครับและต้องหยิบไปเลนกลาง อย่างเช่น RTC ครับที่ก็มีหยิบไปเล่นเลนกลางมาแล้ว มาดูที่สกิลแรกกันนะครับอย่าง Dispose ครับสกิลนี้ต้องบอกว่าเป็นสกิล CC ที่ดีเอาเรื่องพอสมควรครับ มันคือการโยนศัตรูกลับหลังสร้างความเสียหายเวท พร้อม stun ทั้งเป้าหมายที่ถูกโยน และศัตรูที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงด้วย เรียกได้ว่าเป็นสกิลที่อาจจะดีกว่า Horn Toss ของแมกนัสเลยก็ว่าได้ครับ ต่อกันที่สกิลที่ 2 ครับ อย่าง Rebound สกิลนี้ต้องบอกว่าเป็นสกิลที่แอบใช้ความชำนาญพอสมควรครับ เพราะตัว Marci เนี่ยจะพุ่งเข้าใส่เป้าหมายที่ต้องการ จากนั้นผู้เล่นครับจะสามารถเลือกกระโดดลงไปยังพื้นที่ และทิศทางที่ต้องการได้ด้วยนะครับ ซึ่งเป้าหมายที่สามารถพุ่งเข้าไปได้เนี่ยเป็นได้ทั้ง creep ฮีโร่ฝั่งเดียวกัน หรือว่าศัตรูก็ได้ครับ เมื่อเธอ landing ลงพื้นนะครับก็จะสร้างความเสียหายเวท และทำให้ศัตรูทุกตัวในบริเวณนั้นติดสถานะ slow เป็นเวลา 3 วินาที ซึ่งสกิลนี้ที่เลเวล 4 ครับจะทำการ slow ศัตรูถึง 60%เลยทีเดียวครับ สกิลที่ 3 ครับมีชื่อว่า Sidekick ครับซึ่งสกิลนี้น่าจะเป็นสกิลหลักครับที่ต้องอัพให้เต็มก่อนสกิลอื่น เนื่องจากมันเป็นการ buff ทั้งตัว Marci และเพื่อนร่วมทีมในระยะครับ โดย buff ที่ได้นั้นนะฮะจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี และดูดเลือดเป็นเวลา 6 วินาที ซึ่งอัตราการดูดเลือดนั้นนะครับได้สูงสุดถึง 50%เลยทีเดียวเยอะมากๆนะครับ แถม damage ที่เลเวล 4 เพิ่มมา 65 ครับโคตรจะเยอะ ถือเป็นสกิลที่ใช้ mana ไม่มากครับ และมี cooldown เพียง 12 วินาทีเท่านั้นเมื่ออัพเต็ม นั่นหมายความว่าตราบใดที่ Marci นั้นนะครับมี mana เหลือใช้ เธอก็จะสามารถเพิ่ม damage และ buff ดูดเลือดได้เรื่อยๆนั่นเองครับ ถ้าหากจะมีการ nerf สกิลเพื่อปรับสมดุลครับ สกิลนี้น่าจะเป็นสกิลแรกที่โดนก่อนใครเพื่อนเลยแหละครับ มาถึงสกิล ultimate นะครับ อย่าง Unleash กันบ้างฮะ ซึ่งเมื่อกดใช้ Marci จะทำการปล่อยพลังออกมา และอยู่ในสถานะ Fury 18 วินาที ตลอดระยะเวลานี้ครับ เธอจะมี buff วิ่งเร็ว และไม่สามารถล้างสกิลนี้ออกได้นะครับ เวลาเธอโจมตีใส่ศัตรูนะครับ จะเป็นหมัดชุด combo นะครับ ซึ่งอิงตามตัวเลขที่ขึ้นอยู่บนหัวเธอนะครับ เป็นเลข 3 เลข 4 เลข 5 ตามเลเวลของสกิลนั่นเองครับ การโจมตีปกตินั้นนะครับ จะเป็นการปล่อยหมัดชุดออกไปอย่างรวดเร็วตามตัวเลขนั้น และหมัดสุดท้ายจะเป็นการสร้างคลื่นพลังออกมาศัตรูทุกตัวครับที่ถูกคลื่นพลังนี้ครับ นอกจากจะได้รับความเสียหายเวทแล้ว จะยังติดสถานะ slow 50%และลด Attack Speed ลงเป็นระยะเวลา 2 วินาทีด้วย ตลอดในระยะเวลา buff 18 วินาทีนี้นะครับ ทุกครั้งที่เธอปล่อยหมัดชุดออกไปหรือเข้าไปโจมตีนั่นแหละ รอเวลาอีก 1.5 วินาทีครับ เธอจะสามารถใช้ combo หมัดชุดนี้ได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง นั่นหมายความว่าตราบใดที่ duration 18 วินาทีนี้ยังคงอยู่ ก็ควรจะอยู่ห่างๆเธอเอาไว้ครับ หรือไม่ก็ควรยัดสกิลประเภท stun ใส่เธอให้ไว แล้วรีบจัดการครับ จากการที่ผมนะครับได้ลองเล่นแล้วก็ลองส่องผู้เล่นระดับโปรมาเนี่ยพบว่า Marci เป็นตัวละครที่เก่งมากๆในการสู้แบบตัวต่อตัวครับ คือ 1-1 นี่แทบจะไม่แพ้ใครเลยก็ว่าได้ครับ การเปิดสกิล ulti นะครับอย่าง Unleash คู่กับสกิล3 Sidekick เนี่ยที่เพิ่มพลังโจมตีและดูดเลือดนั้นเป็นอะไรที่โหดร้ายมากๆ ช่วงเลเวล 6 ถึงเลเวล 7 นะครับสามารถ solo queue ได้ง่ายๆเลย โดยที่ไม่ต้องพึ่งทีมเลยนะฮะเพียงแต่ว่าช่วง lane phase นั้นนะครับจะค่อนข้างลำบากเพราะสกิลของเธอนั้นเนี่ยไม่ค่อยเอื้อต่อการฟาร์มเท่าที่ควร ดังนั้นครับถ้าหากโดนกดดันเลนหนักๆหรือว่าตายในเลนยับๆก็แทบจะหาโอกาส comeback ได้น้อยกว่าฮีโร่ตัวอื่นๆนั่นเองฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลสกิลแล้วก็แนวทางการเล่นแบบเบื้องต้นครับของฮีโร่ตัวใหม่ในเกม Dota 2 อย่าง Marci เพื่อนๆคนไหนครับไปลองเล่นกันมาแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกพวกเราเอาไว้ได้นะครับสุดท้ายครับก่อนจากกันไปฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารวงการเกมจากพวกเราออนไลน์สเตชันสำหรับวันนี้หมดเวลาของผมลงแล้วขอตัวลาไปก่อน GG Easy สวัสดีครับ